สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้จะมารีวิวตามคำขอของแฟนคลับนะครับ ต้องขอบคุณแฟนคลับ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านนะครับ เมื่อวานมีพี่คนหนึ่งนะครับ ขับรถมาหาผมถึงเต็นท์เลยนะแล้วก็ไม่ได้โทรบอกโหต้องขอบคุณจริงๆนะครับ พอดีเขามาหารถเบนซ์เก่าแล้วเราขายไปแล้วเป็น W123 เนาะแล้วพี่เขาก็มีคำถามหนึ่งซึ่งผมว่าน่าสนใจมากนะครับ คือไม่ใช่แค่พี่คนนั้นนะครับ มี inbox มาถามผมว่าพี่ครับ ถ้าผมมีเงินประมาณไม่เกิน 200,000นะครับ อยากได้รถยุโรปนะครับที่คุณพ่อใช้ได้ ผมใช้ได้ด้วย แล้วดูแลรักษาง่ายอะไหล่หาเยอะ ต้องตัวนี้เลยครับ W124 วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ แล้วก็ผมจะมาบอกว่า W124 แต่รุ่นต่างกันยังไงนะครับ โดยเฉพาะคันนี้นะครับ วันนี้จะมารีวิว W124 เป็น E-Class นะครับ ตัวนี้เป็น E200 ปีของเขาเป็น 1996 นะครับ ตัวนี้เป็น code C คือตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ สภาพนางฟ้าคือคันนี้ renovate มาแล้ว ต้องขอขอบคุณสวัสดีงามๆนะครับ กับช่อง Day Drive Dream นะครับ พี่แพนกับพี่ตี้นะครับ ผมเป็นแฟนคลับพี่นะ ถ้าพี่ดูก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าต้องขอบคุณพี่เขามากเลยทำให้กระแสของการขับรถนะครับรถเก่าเนี่ยกลับมานะครับ พี่เป็นคนที่เขาอยู่ในวงการนั้นอยู่แล้ว แล้วเขาก็คิดเหมือนผมเลยว่าการที่จะซื้อรถนะครับเบนซ์เก่าๆนะครับ W124 ตัวนี้มันมีมาตั้งแต่ปี 198 ปลายๆถึงประมาณ 1996 มีเป็นหมื่นคันเลยขายดีมากนะครับ มันถูกแบ่งออกเป็น 3 ตัวนะครับ คือ code A code B code C ราคาเนี่ยมันเหวี่ยงตั้งแต่หลัก 8-9 หมื่นก็มีนะครับ ยันหลักเกือบ 200,000 ก็มี เขาคิดเหมือนผมเลยว่าการจะหารถคันหนึ่งนะครับ ผมว่าอย่าซื้อที่ราคา เพราะ ซื้อมาสมมติซื้อมา 70,000นะครับ พี่อาจจะทำเป็น170,000เหมือนที่เขาบอกก็ได้ ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ผมเคยซื้อรถคันหลักหมื่นมานะครับ อย่าง E46 ที่ผมเห็นน่ะรู้ไหมครับว่าทำจริงๆมีหลายแสนนะ เกินราคารถไปเยอะ แต่คันนี้นะครับ เป็นรถที่ทำสีมาแล้ว renovate มาแล้ว เครื่องดี อุปกรณ์ดี แล้วทุกอย่างตามที่พี่เขาบอก คันนี้แก้มาหมดแล้วนะครับ เรามาพูดถึงโค้ด 3 โค้ดกันดีกว่า W124 นะครับ ตัวแรกๆเนี่ยจะเป็น code A ก่อน code A เนี่ยจะผลิตประมาณปี 198 ไปปลายๆนะครับถึงประมาณ 1990 ประมาณ 2-3 ปีนะครับซึ่งโค้ด C เนี่ย เดี๋ยวให้เด็กขึ้นรูปไว้นะครับเดี๋ยวผมจะแตกต่างโค้ด C โค้ด B โค้ด A B C แล้วกันนะครับโค้ด A เนี่ย กับโค้ด B เนี่ยรหัส ตัวเลขเรียกเครื่องนะครับตัว E จะอยู่ข้างหลังซึ่งเขาจะใช้เป็น 220E กับ 280E ให้แรงม้าเท่าที่ผมจำได้นะมันเป็นให้แรงม้าประมาณ150กว่ากับ180กว่านะครับกับเกียร์อัตโนมัติ4 speed นะครับแล้วก็มีเกียร์ manual ด้วยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าแตกต่างกันยังไงนะครับโค้ด A โค้ด B โค้ด C เนี่ยอย่างแรกนะครับถ้าดูง่ายๆดูที่ไฟครับไฟโค้ด A B นะครับจะไม่เต็มแบบนี้นะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมตรงๆขึ้นมาเลย นะครับ แต่ C เนี่ยจะค่อนข้างสมัยใหม่หน่อยนะครับตัว C เนี่ยไฟเนี่ยจะตรงนี้นะครับตรงกลางจะคล้ายๆกับ เป็นตัวสี่เหลี่ยมจากสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับซึ่งตัวไฟตัวนี้จะมีคิ้วเฉียงตรงนี้ขึ้นมาโค้ด C เท่านั้นที่เป็นไฟแบบนี้นะครับคือกระจังอ่ะจะเปลี่ยนใหม่มากขึ้นโค้ด A นะครับไฟทั้งสองข้างนะครับตามรูปเนาะไฟสำหรับ A กับ B นะครับจะเป็นขาวกับส้มไฟข้างๆจะเป็นสีส้มนะครับแล้วก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสชัดเจนนะครับแต่โค้ด C ตัวนี้จะเป็นกระจก นะครับซึ่งจริงๆผมว่าดูใหม่ขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ข้อแตกต่างอันที่2ก็คือ ตัวกันชนหน้านะครับโค้ด A เนี่ยจะไม่มีคิ้วโครเมียมแบบนี้นะครับ ส่วนโค้ด B กับ C เนี่ยจะมี คิ้วโครเมียมแบบนี้นี่คือข้อแตกต่าง มาดูข้างๆนะครับ คันนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นโค้ด C ตัวนี้เครื่องยนต์ผมบอกก่อนตัวนี้เป็นเครื่อง M ตอง1นะครับซึ่งเครื่องยนต์ M ตอง1ตัวนี้ทนทานมากนะครับตัวนี้เป็น E 200นะครับให้แรงม้าประมาณ130แรงม้านะครับซึ่งขับสนุกแล้วก็ทนจริงๆเพราะตัวนี้เป็นเครื่องเดียวกับที่ใช้ W210 ต่อไปนะครับมาดูล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อโรงงาน ABC นะครับ คนจะซื้อ W124 นะครับอยากให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งถ้ารถที่สภาพทำไม่ดีนะครับมันจะผุหมดแล้วนะครับแต่ข้างในคันนี้ไม่ผุเลย นะครับสียังเดิมๆอยู่เลยรถคันนี้เป็นสีขาวนะครับไม่มีชนหนัก เดี๋ยวให้ดูเครื่อง นะครับเดี๋ยวดูเครื่องเลยดีกว่า สำหรับคนที่ไม่เคยใช้ W124 นะครับ เปิดฝาอยู่ฝั่งนี้นะครับ รถคลาสสิกจะอยู่ฝั่งรถนำเข้ายุคนั้นจะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับ โอเค วิธีเปิดนะครับตรงนี้ก็จะมีดึงตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา อยากให้ดูคันนี้นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งคือคันนี้นะครับ เป็นรถสีขาวเดิมนะ เป็นรถตัวนี้เป็นรถของ ธนบุรีประกอบยนต์นะครับ ให้ดูอย่างหนึ่งคือคันนี้นะครับ เป็นคานเดิมทุกอย่าง แค่ทำสีนะครับสติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่เลย เพจยังมีอยู่เลยนะครับ อันนี้เพจรถนะครับ สเปครถ ตัวนี้นะครับ เป็น code C แท้ๆนะครับ วิธีการดูง่ายๆนะครับ code C แท้ๆจะเห็นเลยว่า ตัวนี้จะเป็น W124 นะครับจะเห็นนะครับว่าตัวนี้จะเป็น 2C นะครับ ตัว C เลยนะครับ แผ่นทุกอย่างเนี่ยจากโรงงานยังมีอยู่นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ ตัวนี้ต้องขอบคุณพี่แพนกับพี่ตี้นะฮะ ส่วนใหญ่ W124 จะมีปัญหาที่เขาบอกว่าเรื่องคันเร่งหน่วงนะครับ คันนี้แก้เรียบร้อยนะครับ ตามใครอยากรู้นะครับ ไปติดตามชม ช่องของพี่ตี้กับพี่แพนได้นะฮะ ปกตินะครับ สายคันเร่งตัวนี้มันจะเดินอ้อม flywheel แล้วก็เข้าไปตรงนี้ตามที่พี่ตี้บอกนะครับ แต่คันนี้แก้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ สายพานทั้งหมดตัวนี้นะครับ เป็นคันเร่งเนี่ยแก้เดินออกมา แยกชัดเจนนะครับ แล้วก็มาเข้าตรงนี้เลยทำให้ตัวคันเร่งจะไม่หน่วงเลยนะครับ คันนี้เครื่อง ทุกอย่างสภาพดีนะครับ เขามีการ restore เปลี่ยนสายเห็นไหมครับ ว่าสายตัวนี้ก็เปลี่ยนมาแล้ว สายพวกนี้เปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ ท่อทุกอย่างก็ถูกเปลี่ยนและ renovate มาหมดแล้วนะครับ พวกนี้เป็นท่อใหม่นะครับ อย่างที่สองเรื่องความร้อนนะครับ รุ่นนี้เขาจะบ่นกันเรื่องความร้อนค่อนข้างเยอะนะครับ เขาบอกว่าให้เราดูที่พัดลมนะครับ ดูที่พัดลมนะครับ อย่างที่พี่ตี้บอกว่า อุณหภูมิจะค่อนข้างเหวี่ยงเวลาเราขับใช่ไหมครับ วิธีการดูที่พัดลมตัวนี้นะครับ ตัวนี้พัดลมเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่คือ อย่างที่เขาบอกว่าถ้ากดตรงนี้นะครับ ถ้าหมุนหมุนอย่างเงี้ยมันฝืดมาก แสดงว่าพัดลมมันยังดูดีอยู่นะครับ บางรุ่นเนี่ย กดหมุนแล้วหมุนเลยนะครับ อันนั้นแสดงว่าพัดลมทำงานไม่ดี อันนี้ยังเนี่ยดูนะครับ ไม่หมุนเลย ทุกอย่างเป็นของใหม่นะครับ คันนี้จริงๆ renovate มาแล้ว ดูท่อดูทุกอย่าง ดูกล่องนะครับ ดูอุปกรณ์คันนี้เปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ สวยๆเลย สำหรับด้านข้างนะครับ code A code B กับ code C นะครับ จุดง่ายๆ ต่างก็คือ code A จะไม่มีกาบชิ้นนี้นะครับ จะเป็นแค่เส้นเท่าที่ผมจำได้นะ ผมเคยไปดูรถคันหนึ่งนะครับ มันจะเป็นคิ้วยาวๆอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ code A code B กับ code C จะเป็นกาบแบบนี้นะครับ แล้วก็ code B กับ C เนี่ย ตัวนี้จะเป็นคิ้วโครเมียมที่จับจะเป็นแบบนี้แล้ว จะค่อนข้าง modern ออกมาอีกแบบหนึ่งนะครับ จริง ๆ มีกาบแบบนี้สวยขึ้นเยอะนะทำให้รถดูหรูหราขึ้นเยอะนะครับ โอเค มาดูข้างหลังครับ ข้างหลังนะครับ A B กับ C นะครับ อย่างแรก ถ้าดูที่ตัวคิ้วนะครับ คิ้ว A เนี่ย ถ้าเป็น code A เนี่ย คิ้วโครเมียมตรงนี้จะยาวหมดเลยครับ แล้วมันทำให้ดูค่อนข้างแก่นะครับแต่พอเป็น B กับ C เนี่ยมันจะ เป็นคิ้วโครเมียมที่มาแค่นี้แล้วก็จริงๆเท่าที่ผมดูนะผมเคยเจอโค้ด B กับ C เนี่ยตัวป้ากรอบตรงร่องทะเบียนเนี้ยมันจะมียาวสุดก็มีนะครับแล้วแต่คันแต่จุดง่ายๆอย่างที่2ก็คือไฟครับ ถ้าเป็นโค้ด A เนี่ยมันจะเป็น เหลืองกับแดงเลยนะครับแต่ B กับ C ตัวนี้จะเป็นขาวขาวกับแดงเรียบร้อยแล้ว นะครับ โอเคแล้วก็อย่างที่2นะครับชิ้นนี้มันเป็นชิ้นโรงงานนะครับคือทนทานมากถ้าเป็นโค้ด A นะครับมาดูข้างๆ โค้ด A อ่ะตัวนวมตัวนี้ครับ มันจะไม่สุดถึงตรงนี้มันจะเต็มที่แค่นี้นะครับตามที่น้องขึ้นรูปให้ดูนะครับแต่ถ้าเป็นโค้ด C มันจะสุดตรงนี้เลยแล้วก็ รถรุ่นนี้นะครับที่ผมว่ามันสวย นะครับก็คือไฟท้ายข้างหลังนี่แหละครับมันดูคลาสสิกมากแล้วก็วิธีการเปิดก็ง่ายนะครับแค่กดตรงนี้เข้าไป แล้วเปิดขึ้นมาได้เลย ดูสภาพคันนี้นะครับกำมะหยี่ทุกอย่างเนี่ย ถูกเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เนี่ยมันถูก restore มาแล้วนะครับทำมาดีจริงๆคือผมว่าสีภายนอกสีขาวแล้วรถเป็นขาวเดิมด้วยนะครับทุกอย่างเป็นสีเดิมหมดเลย นะครับเนี่ยสีเดิมไม่มีชนหนักเลยนะครับสะอาดสะอ้านมาก นะอุปกรณ์ตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ ก่อนจะเข้าไปในรถนะครับผมอยากให้ดูคิ้วนะครับ คันนี้ส่วนใหญ่ที่พี่เขาบอกว่าส่วนใหญ่คิ้วตรงนี้นะครับ จะ รถมาหลายปีแล้วเนาะรถคันนี้มัน20กว่าปีนะครับส่วนใหญ่จะผุคันนี้นะครับมีการแก้และซ่อมคิ้วทุกอย่างมาสวยงามหมดแล้วนะครับดูหลังคานะครับดูง่ายๆแทบจะไม่ผุเลย นะครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าคันนี้สเปคข้างในเป็นยังไงบ้าง ภายในของ W124 นะครับก่อนอื่นอยากให้ดูความเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้เดิมๆนะครับเบาะ นะครับดูพลาสติกทุกชิ้นก็อุปกรณ์ส่วนใหญ่ใช้ได้นะครับสตาร์ทรถกันก่อน โอเค กุญแจอยู่นี่นะครับ สตาร์ทรถ สตาร์ทติดครั้งเดียวเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น E200 นะครับ จริงๆพูดง่ายๆก็คือตัวนี้ออปชันจะไม่เยอะนะครับ คือมีข้อดีและข้อเสียเนาะแล้วแต่คนนะครับ ตามที่พี่แพนบอกนะฮะ แล้วก็พี่ตี้บอกนะครับ อันนี้คือคิดเหมือนผมนะ คือรถเก่าๆอะครับออปชันเยอะไม่เถียงนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าคุณมีออปชันเยอะ คุณจะตามสิ่งที่จะตามมาด้วยคือระบบไฟฟ้าพวกนี้ก็เริ่มเสียแล้วนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยเนี่ยผมหุ้มใหม่เป็นหนังอย่างดีสีตรงรุ่นหมดเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นไฟนะครับ ตัวนี้กรอบแอร์เนี่ยหาไม่ได้จริงๆ พยายามจะหาให้อยู่นะครับ แล้วก็นอกนั้นผมเปลี่ยนใหม่เลยแผงประตูก็เป็นแผงเดิมนะครับ ตัวนี้เบาะจะไม่ใช่เป็นเบาะไฟฟ้า ซึ่งข้อดีคือผมบอกเลยว่าซ่อม ไม่ต้องซ่อมนะครับ เพราะ เฟืองเนี่ยค่าซ่อมเฟืองเท่าที่ผมเคยเช็คเนี่ย เฟืองบางเฟืองหาไม่ได้ค่าซ่อม หลักหลายพันนะครับ ต่อชิ้นนะครับ หน้าจอก็จะมีรอยขาวๆบ้างนะครับ แต่ไม่เยอะนะ เรือนไมล์คันนี้วิ่ง 200,000 กว่านะครับ เครื่องยังแน่นดีหมดเลยนะครับ ไม่มีไฟโชว์เลย ซึ่ง อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เป็น M ตอง1นะครับ เครื่องทนทานมากนะครับ แอร์ตรงกลางจริงๆ อันนี้มีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แอร์ตัวนี้ใช้ได้ปกติเลยนะครับ โอเค จริงๆ ตอนนี้อะไหล่หาไม่ยากนะครับ มือสองเยอะนะครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย วัดโสมก็มีเบิกนะครับ ผมว่าประมาณ1,000 กว่าบาทถึง 2,000 แล้วก็คอนโซลกลางตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้เย็นเจี๊ยบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับ อันนี้เป็น อุณหภูมิความแรงของพัดลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นโซนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์ที่ออกเฉพาะช่องกลางนะครับ อันนี้ออกช่องบนนะฮะ ก็จะมีมาบ้างนะครับ แล้วนี้บนล่างนะฮะ เดี๋ยวเราจะชอบออกช่องกลางอย่างเดียวนะครับ วิทยุพอใช้ได้นะครับ พวกนี้ก็ยังเด้งออกมานะครับ อันนี้ไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้ไฟนะครับ อันนี้ที่ปรับตัวหมอนข้างหลังนะครับ ตัวเก๊นะครับใช้งานได้นะครับ วางแก้วได้นะครับ ยังไม่หักยังไม่พังนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เดิมๆอยู่ในรถนะครับ คิดดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย มี ตัวเตือน เหมือนกับคุณอยู่บนเครื่องบินเลยนะครับ คิดดูแล้วกันว่าจริงๆผมชอบ W124 นะครับ คิดดูว่าในปียุคนั้น 1996 1990 นะครับ นวัตกรรมหลายๆอย่างนี่มีหมดแล้วนะครับ รถคันนี้มี ABS มี Airbag มีทุกอย่างที่รถสมัยนี้มีแล้วขับช่วงล่างดีมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปิดช่องตรงนี้เนาะ ซึ่งคลาสสิกมากนะครับ ที่นี้ก็จะเปิดได้เปิดปกตินะฮะ สภาพตามนั้นนะครับ แต่ข้างบนสภาพโดยรวมถือว่าดีมากนะครับ คือไม่ต้องทำแล้วเราทำให้หมดแล้วนะครับ แผงข้างแผงทุกอย่างนะครับ ลองดูเลยว่าสะอาดหมดเลยนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ช่วงนี้ก็จะมีช่องแอร์อยู่ตรงนี้ด้วย นะครับ เบาะ สวยงามนะครับ อย่างที่ผมบอกงี้มันเป็นคือเบาะมันก็ยังเป็นสปริงใช้งานได้นะครับ ไม่ยวบเกินไปนะครับ ให้ความสบายได้ระดับหนึ่งนะ เกียร์นะครับหัวเกียร์ก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดสปอร์ตกับ eco นะครับ ตัวนี้ นะครับ กระจก ใช้งานได้ทั้ง 4 บานนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับกระจกนะครับ ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมปรับให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ปรับกระจกได้ขึ้นลงได้นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ เสียเนี่ยแค่สวิตช์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ผมบอกว่าพังบ่อยมากนะครับ ตัวนี้ ผมเคยเบิกแผงตัวนี้มาทั้งแผงทั้งหมดนะครับ 4,000 บาทนะครับ นี่คือของเทียบนะ แต่ถ้าของแท้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ แพงกว่านี้อยู่แล้วนะฮะ โอเค ดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังสภาพสวยมากนะครับ เดี๋ยวไปดูออปชันข้างหลังดีกว่า ข้างหลังมีอะไรบ้างนะครับ แผงประตูเดิมๆเลย สามารถกดเปิดหน้าต่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างที่ เขาบอกนะครับ ออปชันข้างหลังนั่งสบายนะครับ แต่จะไม่ได้สบายมากในระดับแบบ รถใหม่ๆนะครับ ขา ผมก็ยังเหลือนะครับ ตามสไตล์ E-Class แต่บอกเลยว่าช่วงล่างคันนี้ดีมากนะครับ นี่คือจุดเด่นของ E-Class จริงๆนะครับ ช่วงล่างเขาแน่นจริงๆ ไม่ยวบเลยนะครับ แต่อาจจะเข้าโค้ง อาจจะไม่ได้คมเหมือนกับ BM นะครับ แต่ผมบอกเลยว่านุ่มนวลและสบายมากนะครับ นี่คือออปชันข้างหลัง นี่คือลำโพงนะครับ แผงทุกอย่างข้างหลังเนี่ยสะอาดมากนะครับ กล่อง นะครับ ซึ่ง อันนี้จะเป็นกล่องของพวก ชุดปฐมพยาบาลนะครับ ซึ่งไม่มีแล้ว นะครับ แต่ทุกอย่างใช้ได้ปกติ บอกเลยว่าแค่ชุดพวกนี้นะครับ คุณลองไปหาซื้อนะ ผมบอกเลยว่าหลักหลายพันนะครับ เนี่ยเสา A เสา B ทั้งหมด สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าสภาพ restore แบบนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ เห็นความเดิมของรถ W124 นะครับ Mercedes-Benz E200 ปี 96 code C ตัวสุดท้าย W124 นะครับ หรือลงจำปาเราเนี่ย มันราคามันจะมีหลายหลายราคามากนะครับ แต่คุณลองมองกลับกันนะครับ ตัวนี้น่าสนใจคือผมบอกเลยว่าสภาพแบบนี้นะครับ ในอนาคตมีราคาขึ้นแน่นอน 1 ก็คือ body สวยนะครับ 2 ก็คือเท่าที่ผมดูนะครับ สีขาวแท้ๆจากโรงงานแบบนี้หายากนะครับ โดยเฉพาะคันนี้ทำสีห้องเครื่องแล้วก็ทำสี renovate มาแล้วนะครับ เป็นรถแต่งเดิมมาก ข้างในผมทำแทบจะทั้งหมดแบบที่ผมบอกนะครับ restore กลับมาให้ทุกอย่างเกือบใช้ได้เกือบหมด ต้องอายุเนาะอย่างที่ 2 คือยิ่งน่าสนใจนะครับ ตอนนี้นะครับอะไหล่บางอย่างนะครับ วัดโสมมีนะครับ AliExpress มีในกลุ่ม W124 ก็มีนะครับ ถ้าคนซื้อสภาพถูกกว่านี้มีไม่เถียงครับ แต่คุณต้องมานั่งทำนะครับ แค่เอาง่ายๆ แค่เดินสายบางอย่าง แล้วอุปกรณ์บางอย่างที่เสียคุณรู้เลยครับว่าชิ้นหนึ่งก็2 3พัน3 4พันอันนี้คือมือ2นะครับ มือหนึ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ วันนี้สภาพ restore แบบนี้นะครับ W124 E200 code C 1996 วันนี้ราคาเพียงแค่ 185,000 บาทครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปหรือ add ไลน์มาที่ @knowname นะครับ หรือ QR code ตามนี้หรือโทรมาที่ 061-745-6222 นะครับ ใครอยากได้รถที่เติมความฝันตอนเด็ก คุณลองมาดูครับ คุณจะรู้ว่าเวลาทำอะไรรถคันนี้ไม่ได้จริง ๆ นะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ รถสตี restore มาแล้ว สุดท้ายนะครับ ต้องขอบคุณพี่ตี้กับพี่แพนนะครับ ช่อง Day Drive Dream นะครับ ต้องขอบคุณอย่างนี้นะครับ สังคมออนไลน์เป็นสังคมของการแบ่งปันนะครับ บางอย่างเขาก็มีความรู้มากกว่าผม ผมก็ไปดูรถจริงอาจจะได้ดูรถได้บ่อยนะครับ ก็อาจจะขับรถบ่อยกว่า ต้องขอขอบคุณทางช่องพี่นะครับทำให้คนกลับมาเล่น W124 ได้เยอะขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย